พวกท่อน้ำพวกนี้ครับเนี่ยมันต้องเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนอ่ะคือท่อแตกหมดท่อมันจะโดนน้ำมันกัดแล้ว เนี่ยคือมันเสียหมดเลยถ้าเราใส่กลับเข้าไปอะพี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือรั่วเยอะมากและเกียร์เนี่ยมีปัญหาอยู่ตรงนี้ตรงเนี้ย3ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องถอดเช็คให้ไอ้เซ็นเซอร์เนี่ยเพราะมันโดนน้ำมันเยอะ เพราะมันรั่วรอบตัวเลยฝาหน้าก็รั่วหมดเลย ใช่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะรวมให้มันหลายอย่างไงเลยต้องให้พี่มาดูเพราะว่าเวลารวมแล้วมันเยอะรวมแล้วมันจะเยอะเลยมันจะหลายรายการไงครับเลยต้องให้พี่มาดูให้ชัดเจนก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆและในส่วนของโช้คเนี่ย โช้คก็แตกแบบว่า แตกจน ไม่มีอะไรซับเลยครับสองข้างเลยทั้งหน้าและหลังเลย ก็จะประมาณนี้แล้วก็แหลกด้วย ใช่อันนี้ผมรื้อแล้วพี่อยู่แถวไหนครับเนี่ย
อยู่อินบุรีครับ
อินบุรี สิงห์บุรีอ๋อ ครับผม แพรแหลกก็อยู่นู่นโช้คอีกข้างหนึ่งแหลกก็รั่ว แต่พี่พอรู้แล้วมั้งใช่ไหมครับ
พอรู้แล้ว
ใช่